พ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเยี่ยมคอกงัวนะครับคอกงัวนี่คอกนี้เพิ่นอยู่ในป่านะครับ อยู่ในทุ่งนานะครับ ซึ่ง ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับแมลงหลายนะครับแล้วก็ความแฉะเพิ่นก็มีแต่ว่าเพิ่นมีการจัดการคอกที่ดีครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็เฮ็ดให้คอกเพิ่น สะอาดบ่มีกลิ่นบ่มีแมลงมารบกวนเฮ็ดให้งัวเพิ่นสุขภาพดีนะครับเดี๋ยวเพิ่นมีเคล็ดลับอีหยังแหน่นะครับเราจะไปคุยกันกับเจ้าของคอกเพิ่นนะครับคือเสี่ยยุทธนำกันครับผมไปกันเลยครับสวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยม เสี่ยยุทธเพิ่นอีกท่านนึงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นก็ได้ออกคลิปกับเฮานะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงงัวหลายๆคนก็สงสัยนะครับ การเลี้ยงงัวสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ การจัดการโรงเรือนภายในคอกนี่เพิ่นเฮ็ดจังไดแน่ครับสำหรับการเลี้ยงงัวของเฮานะครับ การจัดการภายในคอกนี่เสี่ยยุทธเฮ็ดจังไดแน่ครับ
ก็ฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ จะเป็น ไอ จุลินทรีย์ไมโคร-เบลสนะครับ
อ๋อก็จะมีฉีดฆ่าเชื้อนำนะครับแล้วก็ใส่จุลินทรีย์ไมโคร-เบลสนำนะครับบัดนี้เฮาใส่นี่เฮาใส่เพื่อประโยชน์หยังครับ
ครับ ครับ ก็ลดกลิ่นครับ ดับกลิ่นฆ่าแมลงต่างๆที่อยู่ในไอ้ขี้งัวขี้นี่นะครับ
อ๋
ในคอกครับ
อลดกลิ่นแล้วก็ไล่แมลงเนาะ
ครับ
นะครับพวกแมลงวันพวกหินพวกไล่ยังสี่ก็สามารถใส่ได้แม่นบ่
ครับ ใส่ได้ครับ
นะครับเพราะว่าของเฮามันอยู่ในป่าเนาะ
ครับผม
ก็จำเป็นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนอกเหนือจากการกางมุ้งนะครับเพิ่นก็ยังมีการใช้จุลินทรีย์ดับกลิ่นนะครับของไมโคร-เบลสนะครับเสี่ยครับก่อนที่เฮาสิมาใส่ตัวนี้นะครับบัดนี้เรื่องสุขภาพงัวเป็นจังไดนอตะกี้
แต่ก่อนก็ไม่แมลงวันรบกวนครับงัวก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนนะครับแมลงวันแมลงหวี่ครับ
อ๋อแมลงวีแมลงวันนี่หลายแฮง
ครับ
บ่ได้นอนเลยล่ะ
ครับพอมันติดปลานะครับ
อ๋อเพราะว่ามันติดป่าเนาะ
ครับ
บัดนี้งัวเป็นจังไดจอยบ่
ครับจอยครับ
จอยอยู่เนาะ
ครับ
นะครับจอยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้หลับบ่ได้นอนบ่ได้พักผ่อน
ครับผม
เฮ็ดให้งัวจอยนะครับโดยทางอ้อมเนาะกินหญ้าอิ่มกินหยังก็ซ้ำนะครับแต่ว่าคันบ่ได้นอนนี่ก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพบัดนี้เป็นหยังเสี่ยยุทธจังมาเลือกไมโคร-เบลสเนาะ
เพราะว่าใส่เริ่มแรก มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเห็นผลนะครับ
อ๋อ มันเห็นผลแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นบ่แม่นสารเคมีแม่นบ่
ครับครับเป็นจุลินทรีย์นะครับ
เป็นจุลินทรีย์นะครับสามารถย่อยสลายได้บ่เป็นอันตรายเนาะ
อันตรายต่อสัตว์ถึงจะคนนะครับ
อ๋อทั้งเจ้าของก็บ่เป็นอันตราย
ครับ
สัตว์เลี้ยงเฮาก็บ่เป็นอันตราย
ครับ
เฮ็ดให้รู้สึกว่าตอบโจทย์แฮงข้อดีของตัวนี้มีหยังอีกบ่ครับในการใส่ตัวนี้ไหม
มันใส่มันก็ลดกลิ่นเหม็นครับ
ครับ
ครับลดแมลงวันนะครับ
ลดกลิ่นเหม็นลดแมลงวันเนาะเอาอยากให้ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้อง นะครับผู้เพิ่น เบิ่งคลิปแล้วก็อาจจะมีความสนใจหรือว่ามีปัญหาคือเฮานี่เบื้องต้นว่า คอกมีปัญหาเรื่องกินเรื่องแมลงนะครับสิเรื่องสุขภาพงัวนี่เสี่ยยุทธแนะนำจังไดเนาะ
ก็ เอาผลิตภัณฑ์ไมโคร-เบลสนะครับมาฉีดครับฉีด
ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งครับ
เปิดใจ
เปิดใจอยากลองใส่เบิ่งนะครับ
ถือว่าตอบโจทย์เนาะ
ครับตอบโจทย์ด้วยครับ
ถือว่าตอบโจทย์เนาะนะครับสำหรับการลดแมลงวันนะครับการลดกลิ่น